และย้อนไปอีกคู่ของคนไทยอย่างทางด้านนักรบแฟร์เท็กซ์เจอกับคู่ชกเก๋าทาอิกิ นาอิโตะกำปั้นเจนสังเวียนวันวัย ยี่สิบเก้า ปีจากญี่ปุ่นที่เข้ามารับบทมวยแทนโดยวัดฝีมือกันในกติกา muaythai รุ่นฟลายเวทและมีเป้าหมายเดียวกันคืออยากได้ชัยชนะเพื่อเปิดทางกลับไปสู่ตัวท็อปของรุ่นเปิดฉากยกแรกนักรบเดินเกมกดดันเข้าใส่แต่พลาดระวังตัวไม่ดีจึงถูกทาอิกิจิ้มหมัดซ้ายล่วงเสียนับไปก่อนแม้จะฝืนลุกขึ้นมาสู้ต่อไหวแต่ก็โดนพายุหมัดซามูไรตามซ้ำชุดใหญ่ส่งลงไปนอนกองคาพื้นเวทีทำให้ทาอิกิชนะน็อกเอาท์ในนาทีที่ สองจุดสองเจ็ด ของยกแรกสานต่อฟอร์มฮอตเก็บชัยสองไฟต์ติดและทำให้ด้านนักรบแฟร์เท็กซ์ก็ยังคงกู้ศรัทธาไม่สำเร็จซึ่งแอดมินมองว่าด้านนักรบอาจจะต้องเปลี่ยนไปมองที่กติกา kickboxing ก่อนแล้วครับตอนนี้เพราะดูแล้วน่าจะทนหมัดของนวมเล็กไม่ไหวแล้วครับ